สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผม Crypto Sombie นะครับ วันนี้ผมก็ไข้ขึ้นนะครับ ผมก็พักผ่อนนอนไปหลายรอบอะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่า เกม Metabotz อะครับ มันน่าจะ rug pull ครับ มันเป็น ข่าวสารที่สำคัญนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปอะครับ อาจจะพูดอู้อี้บ้างครับ เพราะว่าผมหายใจไม่ค่อยสะดวก ทีนี้ ที่ผมคิดว่าไอ้เกม Metabotz เนี่ยมันจะ rug pull เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ 99.99% แล้วครับ เพราะว่า จากที่คุยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมมาขอมาดูแชทตรงนี้ก่อนเลย ก็คือ ผมเนี่ยติดต่อไปหา mod หลายคนมากเลย ซึ่ง ส่วนมากก็จะไม่ได้ตอบผมอะครับ มี คุณที่ชื่อ KTR เนี่ยเขาตอบอะครับ คือผมถามไปว่าไอ้ Metabotz เนี่ยมัน rug pull หรือเปล่า เพราะผมเห็นว่าไอ้ Facebook แล้วก็ไอ้ Discord อะมันปลิวไปแล้ว ซึ่งเขาก็ตอบประมาณว่าหวังว่า dev เนี่ยจะกลับมา พวก mod น่ะรอ พวกเขาอยู่นะครับ แล้วเขาก็ให้เข้าไปในกลุ่มของ Telegram อะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ที่ชื่อว่า Cryptic Crypto Official ครับ ซึ่งพอผมเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็ไปไล่อ่านข้อความพิมพ์มา ก๊อปมาใช้ Google Translate นะครับ เขาก็บอกประมาณว่า dev เนี่ยได้ละทิ้งโปรเจกต์นี้ไปแล้ว ก็คือไม่สามารถติดต่อ dev ได้แล้ว แล้วก็มี ผู้เล่นคนหนึ่งครับ คนนี้ก็เป็นคนไทยครับ ที่ชื่อว่าเมลินนะครับ คือเขาก็ถาม mod อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าชินกครับ ซึ่งชินกเนี่ยเขาก็ถามไปว่าโปรเจกต์เนี่ยยังอยู่ไหม ชินกก็ตอบว่าคิดว่าไม่ครับ เพราะว่า dev เนี่ยได้ลบ account ของตัวเองไปแล้ว นะครับ ก็คือตอนเนี้ย ถึงแม้จะไม่ได้ประกาศเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ แต่คิดว่าตัวโปรเจกต์เนี่ยน่าจะ rug pull ไปแล้ว ทีนี้ มาดูนิดนึงว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่เป็นจุดสังเกตนะครับ ซึ่งจริงๆอะผมก็รู้นะ แต่ผมอะไม่ได้เอะใจ ก็คือ มาเริ่มด้วยข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ยก็คือตัว Amazon Web Service อะครับ ที่เขาบอกว่ามันล่ม ซึ่งตรงเนี้ยฟังแล้วมันก็ไม่ค่อย make sense นะครับ ก็คือตัว Amazon เนี่ยมันเป็นผู้ให้บริการทางด้านเนี้ยรายใหญ่มากครับ การที่จะล่มเนี่ยหลายๆวัน ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วการที่ทาง dev อะครับ <coughs> เขาได้เหมือนกับ แคปข้อความมาครับ เหมือนคุยกันเองใน Notepad อะไรเงี้ย ที่ผมเข้าใจนะ คือมัน หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า มันเป็น Amazon จีนแดงหรือเปล่า <coughs> ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ ไม่สามารถรู้ได้ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะที่ตัวเกมมีปัญหาครับ หลักๆก็คือมันเป็นเรื่อง server scale ครับ ก็คือว่าการที่พอมีผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกมที่ทำด้วยระบบ Unity และ Login แบบเนี้ยครับ ที่ไม่ใช่แบบเป็นเว็บ ไปเลยนะครับ ที่เป็น Unity แบบเนี้ย คือเวลาคนเข้าเล่นมากขึ้นนะครับ มันต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์เยอะขึ้น แล้วก็เพิ่ม bandwidth เยอะขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยต้องใช้ต้นทุนสูงมากเลย คือต้นทุนไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ค่าเช่า bandwidth ครับในแต่ละเดือนเนี่ยตรงนี้จะสูงมาก ถ้าคนเล่นไม่เยอะพอเนี่ยครับทาง dev เนี่ยขาดทุนแน่นอน แล้วก็ประเด็นถัดมาก็คือ การขายเหรียญ MEBZ ขาย Presale ครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ได้ทำคลิปวิเคราะห์ไปใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีจุดที่ผมสงสัยเนี่ย ก็คือไอส่วนหนึ่งก็คือที่ผมบอกว่าตัว reward pool เนี่ยของเกมเนี้ยreward pool ของเหรียญ MEBZ อ่ะ คือผมก็ดูแล้วมันก็ไม่ค่อย make sense นะครับ ซึ่งจากที่ผมวิเคราะห์ว่าการที่จะเอาเหรียญ MEBZ เข้ามาได้เนี่ยทำให้ moon ได้เนี่ย มันต้องยกเลิกเหรียญเก่าครับ เหรียญเก่าก็คือการซื้อด้วย BNB ในการเข้าเกมครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นระบบที่ dev เนี่ยได้กินเต็มๆอยู่แล้ว ว่าถ้ามาเปลี่ยนเป็น MEBZ เนี่ยมันก็ราคามันก็จะผันผวนใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยประเด็นตรงเนี้ยก็จบไปเพราะว่าไม่มีความชัดเจนนะครับ ผมก็แนะนำในคลิปนั้นไปแล้วว่ายังไม่ควรซื้อตอนนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยไอ้ตรง Server Migration เนี่ยจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้าง lag แล้วก็หลุดบ่อย แล้วก็มีปัญหาเยอะ ซึ่งผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คือไม่ชาร์จพลังบ้าง ไม่ตีกล่องบ้างเลยครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือตัว Domain Name Server ครับ ก็คืออันนี้ผมจะอธิบายอย่างนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ มันจะมีหมายเลข IP address ครับ เฉพาะแต่ละอันเปรียบเหมือนกับเป็นทะเบียนบ้านนะครับ เวลาเราพิมพ์เข้าเว็บอะครับ เราจะพิมพ์เป็น domain name ใช่ไหมครับ ไอตัว domain name server เนี่ย มันก็จะแปลงเป็น IP address ไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการ ทีนี้ในการย้ายเซิร์ฟเวอร์ครับ ปกติที่ผมเคยทำเมื่อนานแล้วครับ เป็น 10 ปีแล้วก็คือปกติเนี่ยเขาจะชี้ตัว IP ครับ จาก domain name server เนี่ยไปที่ IP ไปที่เซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ หมายความว่าณตอนที่เขากำลังย้ายข้อมูลหรือย้ายต่างๆครับ ไอตัวเว็บเนี่ยมันยังเข้าได้เสมอ เพราะว่าเขายังชี้ตัวชี้ไปที่บ้านเก่า เหมือนกับ IP เก่าครับ แล้วก็ชี้ไปที่บ้านใหม่ด้วย แล้วรอตัวบ้านใหม่เนี่ยอัปเดตให้เรียบร้อยก่อน คือรอให้ข้อมูลมันส่งไปที่แต่ละ node ของ Domain Name Server ให้ครบก่อนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเว็บมันก็จะไม่ล่มใช่ไหมครับ พอย้ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปเอาลิงก์ที่ชี้ไอตัวไปที่ IP address เก่าเนี่ยออก มันก็ย้ายไปที่ใหม่แล้วครับ คือเว็บเนี่ยมันจะไม่ออฟไลน์ไป ซึ่งตรงนี้ก็ยังพอรับได้ครับ คือมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะล่มไปก็ได้ ซึ่งมันแล้วแต่ที่ครับ แต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดเลยครับก็คือ ช่วงวันนี้ครับก็คือตัว Facebook กับตัว Discord เนี่ยปลิวไปแล้ว แล้วก็ตัว Telegram ปิดแชท แล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือมีการคุยกับ mod เนี่ย mod ก็ไม่สามารถติดต่อ dev ได้แล้ว แล้วก็ mod ก็บอกว่า dev เนี่ย ได้ละทิ้งเกมไปแล้ว ทีนี้ผมจะมาดูกระเป๋ารางวัลที่หนึ่งนะครับ ว่าตอนเนี้ย dev เขาได้ไปเท่าไหร่ กระเป๋า ตรงนี้ถามว่าตอนเนี้ยไอ้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋ารางวัลหลักอะครับที่เป็นเงินของ dev เนี่ยยังอยู่ไหม ตัวเงินยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้โยกไปที่ไหนนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เงินของเราอยู่ดีครับ เพราะว่าปกติเงินตรงเนี้ย เขาจะโยกไปที่กระเป๋าย่อยเพื่อจ่ายรางวัลให้กับผู้เล่นใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า dev เนี่ยได้เงินไปขนาดไหน ถ้าเราคิดว่าตรงนี้ กี่ BNB นะครับ 1,126 BNB อันนี้เดี๋ยวผมแปลงให้เป็นบาทเลยจะได้ง่าย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 8,800 ใช่ไหม 1126 อ่ะ ก็ ถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็คือประมาณ9ล้าน9ครับ ก็คือเกือบ10ล้าน ถ้าเข้าขายนะตอนนี้นะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10 ล้านบาทอะตีไปกลมๆอะครับ อันเนี้ยคือถ้า dev เขาหนีไปตอนเนี้ย เขาก็จะได้ประมาณ 10 ล้านบาท ทีนี้ ผมจะมาไล่ transaction นิดนึง เพราะว่ามันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงก็คือ ผมมาไล่ตัว internal TX internal TX เนี่ยก็คือเป็น จำนวนรายได้ของ dev ที่ยังไม่ได้จ่ายออกมาให้กับผู้เล่นนะครับ สังเกตว่า ตัวเกมเนี่ยมีการโอนเงินเข้ามาจากบัญชีหนึ่งครับ เมื่อ 57 วันที่แล้วเนี่ย จะอยู่ที่ 6.4 BNB นี่คือเป็นเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ นี่เป็นเริ่มต้นของเขาเลย จากนั้นเนี่ยเพื่อนสังเกตนะครับ มันจะมีกระเป๋าที่ลงท้ายด้วย D02F อะครับ คือยาวเลยนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้ครับ ไอ้กระเป๋าเนี่ย ที่ลงท้ายด้วย D02F อะครับ คือเป็นกระเป๋าที่เกิดจากการ มิ้น ตัว Metabot ครับ คือเป็น3กล่องรวมกันเลยนะครับ ก็คือ กล่องเงินกล่อง ทองแล้วก็กล่องแพลทินัมครับ หรือกล่องแดงนะครับ เขาก็พอเขามีการมินนะครับ เขาก็จะมี contract ที่โอนเหรียญเนี่ย ขอโทษโอนตัว BNB ครับ ที่เป็นรายได้ของเขาเข้ามาที่กระเป๋าที่เป็นรางวัลหลัก ก็คือกระเป๋าที่ลงท้ายด้วย BB93 ครับ เนี่ยเขาก็จะมีโอน 10 BNB 1 BNB 14 BNB 81 BNB 200 200 แล้วก็ 1,300 เวลาเขาโอนมาเนี่ยครับเขาก็จะแจกจ่าย กระเป๋าหลักเนี่ยไปที่กระเป๋าย่อยประมาณ 4-5 กระเป๋า แล้วก็ ไป เป็น contract ที่ไปจ่ายเงินให้กับผู้เล่นนะครับ แล้วก็สังเกตได้เลยว่า อันเนี้ยคือเป็นช่วงครึ่งเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ ยอด peak เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 BNB จากนั้นเนี่ยเขาก็ หลักๆก็คือมีการ เคลมออกอะ มากกว่า ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการเคลมเหรียญออกเนี่ยมากกว่าเหรียญเข้าก็คือ คนที่เปิด รายได้จากการเปิดตัวน้อยกว่ารายได้จากเหรียญที่ออกไปครับเขาก็เลยมาเปิด กล่องแดงครับ คือกล่องที่เป็นอิคารัตนะครับ ไม่มี common เลยเนี่ย ไอตัวกล่องแดงเนี่ยเขาก็ได้ไปอีกเป็น contract ใหม่นะครับ ที่ลงท้ายด้วย 6951 ครับเขาก็ได้ไป ถอนครั้งแรกเขาก็ได้ไป 142 BNB แล้วถอนอีกครั้งหนึ่งเขาก็ได้ไป 150 BNB ตรงนี้ผมก็พูดไปคลิปที่แล้วก็คือ 50 BNB นี่คือเป็นกระเป๋า Pre-sale คือทุกอันเนี่ย ทุกอันที่เป็นรายได้นะครับเขาก็จะโอนมากระเป๋าที่เป็น BB93 ซึ่งเงินตรงนี้ยังอยู่ เดี๋ยวเรามาในส่วนของ Analytics กันนิดนึง อ่ะ ผมมาที่ BNB Balance นะครับ เพื่อนๆจะเห็นชัดตรงนี้ เวลาใช้ตัวเนี้ยครับ ให้เพื่อนสังเกตที่ด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ย คือตรงเนี้ยมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ มันจะเริ่มประมาณวันที่นี่ครับ ประมาณ 6 BNB ก็คือประมาณวันที่ 14 ตรงนี้ 14 มิถุนายนนะครับ ให้เพื่อนมาเลื่อนที่ข้างล่างครับ เห็นไหมมันจะมีช่วงเวลาให้เลื่อนอยู่ครับ มันสามารถเลื่อนทั้งทางซ้ายและขวาได้ ผมเลื่อนมาประมาณวันที่ 14 อย่างนี้ปุ๊บ มันก็เห็นภาพกว้างขึ้นนะครับ คือในช่วงแรกเนี่ย กระเป๋ารางวัลเขาอะน้อย เพราะว่า หนึ่งคือคนเข้าเนี่ยยังไม่เยอะพอ แล้วก็มีการจ่ายรางวัลที่เยอะมาก เพราะว่าคนเนี่ยเปิดได้ตัวดีมากนะครับ แต่มันมาเริ่มจุดเนี่ยครับ จุดที่ ตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 7อะครับ ที่เขา โอนเงินออกมาจากการกระเป๋ามินตัวน่ะขึ้นไป1,000นะครับ แล้วเขาก็รักษาระดับของ1,000 BNB ตรงเนี้ยไว้ จนมันไปต่ำประมาณ 700 ใช่ไหมครับ เขาก็มีการ ก่อนนั้นเนี่ยต่ำประมาณ 700 ตรงนี้ เขาก็มีการออกโปรโมชั่น ซื้อกล่องแดงขึ้นมาครับ ที่เป็นกล่องอีคารัตนะครับ ไอ้ BNB เนี่ยมันจริงๆอ่ะ มันก็ลดลงครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า เขายังไม่ได้โอนออกมาจากกระเป๋ามินตัว พอเขาโอนมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือมาที่ 1,000กว่า BNB ตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือเป็นกราฟคร่าวๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมย้อนกลับมานิดนึงครับ ผมอยากรู้ตรงเนี้ย มีหลายคนสงสัยว่า ไอโอนออกไป 1.3 BNB เนี่ยไปทำอะไรอ่ะวิธีการง่ายๆครับ คือเพื่อนก็มาที่ TX Hash ตรงนี้ครับ นะครับ ที่มีการโอนออกไป 1.3 BNB ใช่ไหมเพื่อนๆก็ดูว่าโอนจากกระเป๋ารางวัลนะครับ ไปกระเป๋าไหน from กระเป๋ารางวัลไปกระเป๋านี้ กระเป๋าที่ลงท้ายด้วย 4844 เพื่อนก็มาคลิกครับ พอคลิกเสร็จเนี่ย ให้เพื่อนมาดูว่า ให้เพื่อนมาคลิกที่ BEP 20อ่ะมาคลิก internal ก่อน internal เนี่ยก็ มีการ active เยอะนะ ในช่วงวันหนึ่งที่ผ่านมา แต่ว่าหลักๆก็คือมาคลิกที่ BEP 20อะครับ พอมาคลิกที่ BEP 20 เนี่ย มันเป็นข้อสังเกตนะ เพราะว่าเขาโอนมาเนี่ย เขาโอนมา ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาโอนมายังไง แต่ว่าสังเกตว่า โอนมาเนี่ยเขามาซื้อเหรียญ Pay Poseidon Pay Poseidon อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะ ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดู แต่ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกมครับ คือมีการแลกสลับเหรียญไปครับ อันนี้ บีมอนไม่รู้เกมอะไรนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆมาดูครับ อันนี้มีการซื้อเข้าขายออกของเกม Metabomb อยู่ครับ MTB นะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จัก แล้วก็ถ้าเพื่อนอยากดูเยอะกว่านี้เพื่อนก็คลิกที่ View All ตรงนี้ เพื่อนสังเกตดีนะครับ ปรากฏว่า ในช่วง 1 วันที่ผ่านมานะครับ มีการที่ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีการซื้อเหรียญ เกม S Ward หรือเปล่านะ ซึ่งเหมือนกับ ช่วงนี้เกมเนี้ยจะมีอัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่ง คือเหมือนเกมมันพัฒนามานานแล้วไม่ยอมเปิดสักทีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามนะครับ เพราะว่า เหมือนที่แรกนะผมได้เหรียญ ได้ IDO แล้ว แต่ผม เหมือนมัน refund คืนมานะครับ เกิดปัญหาจากการ list เหรียญผมก็ไม่ได้ตามต่อนะครับ ถ้าเพื่อนมาดูนะครับ คือเยอะมากเลยครับ เนี่ยมีเยอะมากเลย ใน 23 ใน 1 วันที่ผ่านมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีมาเล่นไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ไอ้ตัวที่ Teddy Dog นี่ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนเหรียญมัน rug pull ไปหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยเหมือนเห็นอยู่ว่าข่าวตรงเนี้ยมัน rug pull ไปครับ เนี่ยครับ ผมจะไล่ย้อนไปนิดนึงว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัยอีกไหม อ่ะหลักๆเนี่ย คือมีโอนมาที่กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าโอนมาช่วงวันไหน เดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น ถ้าให้เดานะ คือเหมือน dev เขาจ่ายค่าจ้างให้ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่านะ แล้วคนนี้ก็คือเป็นคนที่เล่นเกมอยู่แล้ว เพราะผมสังเกตว่า mod บางคนเนี่ย มันจะมี mod บางคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกไปดูนะครับ ก็คือ เขาก็จะอยู่ในกลุ่มของ Metabomb ด้วยเนี่ย ผมก็เลยไม่มั่นใจว่า กระเป๋าเนี่ยเขาอาจจะจ่ายค่าจ้างให้ใครบางคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะไม่ได้มีประเด็นมากมายอะไรนะครับ เพราะว่าตัว dev ก็คงไม่ได้มาเล่นเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ กระเป๋าอันนี้นะครับ ผมขอย้อนกลับไปแล้วกัน เนี่ยครับไอ้ที่เนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะจ่ายเงินให้ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับจ่ายให้กับค่าดำเนินการของคนที่ เป็น mod เป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ว่ากันอีกทีครับ คือโดยสรุปอะครับก็คือเกมเนี้ยผมก็ลงอะครับ คือผมอะ ลงทุน เป็น2ชุดนะครับ ชุดแรกก็จริงๆก็ยังไม่คืนทุนนะครับ ชุดที่2ก็เปิดไป หลายสิบ ID มากเลยครับ กะว่ารวยเลยเงี้ย ปรากฏว่าก็ขาดทุนนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ คือการลงเกมเนี่ยมีความเสี่ยงครับ คือเกมอ่ะมันจะไปก็ไปง่ายๆเลยครับ ซึ่งในทีแรกผมคิดว่า dev เขาไม่น่าไปง่ายๆแบบนี้ เพราะว่าเขายังสามารถที่จะกอบโกยได้เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าก็คาดการผิดครับ คาดการผิดก็เจ็บตัวไปครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดูว่าเราจะลงทุนเกมอะไรที่ อะไรอ่ะ ที่มันเสี่ยงน้อยกว่านี้หรือเปล่าครับ เพราะว่าจริงๆทุกเกมก็มีความเสี่ยงครับ ผมก็อยากฝากไว้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ก็โชคดีนะครับ <laughs> โอเค งั้นขอบคุณมากครับ